ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อดิศรร่ายกลอนนะครับก่อนโหวตอิงนะครับก่อนโหวตอุ๊งอิ๊งเนี่ยครับนายกหญิงนะครับเป็นนะครับแพรนำประชาชนก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคงไม่ผิดคาดนะครับแน่นอนครับคุณอดิศรแน่นอนครับก็ต้องอวยนะครับนายของตัวเองอยู่แล้วนะครับอวยลูกของนายตัวเองแต่อยากจะบอกกับคุณอดิศรเพียงเกษนะครับว่าคุณอดิศรเองเนี่ยนะครับจำคำพูดของตัวเองไม่ได้นะครับความจำเริ่มเลอะเลือนหรือเปล่าครับสติสัมปชัญญะเนี่ยไม่สมบูรณ์หรือเปล่าครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยได้ยินนะครับว่าคุณอดิศรเนี่ยเคยพูดเอาไว้หรือผมอาจจะได้ยินผิดเองหรือผมจำไม่ดีเองก็ได้นะครับว่าคุณอดิศรเคยพูดเอาไว้ว่าวันนี้นะครับเณรบวชใหม่จะให้มาเป็นเจ้าอาวาสได้ยังไงแต่ครั้งนี้นะครับผมคิดว่ายิ่งกว่าเณรบวชใหม่อีกหรือเปล่านะครับแต่เอาหน้านะคุณอดิศรก็ยอมรับได้นะครับเพราะว่าคุณอดิศรเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดของตัวเองอยู่แล้วไม่ได้ทำคำตามพูดของตัวเองอยู่แล้วถูกต้องไหมไม่ได้จำคำพูดของตัวเองอยู่แล้วและก็วันนี้นะครับก็มีการที่จะเรียกว่าโหวต กันในสภานะครับในการโหวตนะครับก็มีการขอนะครับเรื่องของการจะเปิดอภิปรายนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นแค่ประมาณสัก 20-30 นาทีนะครับซึ่งแน่นอนครับคุณแพทองธารเองเนี่ยไม่ได้เข้ามาในสภานะครับซึ่งคุณอดิศรเพียงเกษก็ลุกขึ้นนะครับลุกขึ้นค้านนะครับบอกว่า นะวันนี้นะครับเป็นการเลือกนายกนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับว่ามันเป็นการเลือกนายกเนี่ย คุณ อุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมไม่ได้อยู่ในการประชุมสภาก็ไม่น่าจะมาอภิปรายอะไรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับฝ่ายค้านก็ยังเป็นฝ่ายค้านไม่สมบูรณ์ซึ่งแน่นอนครับไอ้สิ่งนี้เองก็ผมก็อยากจะบอกว่า คุณอดิศรเนี่ยความจำไม่ดีจริงๆเหรอครับหรือความจำเลอะเลือนหรือสมองฟั่นเฟือนหรือเสื่อมไปแล้วหรือยังไงผมไม่แน่ใจเพราะตามที่ตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นที่ตอนโหวตนะครับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 66 ผมก็จำได้นะครับว่าตอนนั้นนะครับก็ยังไม่มีการที่จะนะครับ แต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านซึ่งแน่นอนครับก็เท่ากับว่าฝ่ายค้านก็ไม่สมบูรณ์หรือเปล่าครับก็เหมือนกับตอนนี้ก็ยังไม่ได้แต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้าน อันที่2นะครับตอนที่วันที่ 22 สิงหาคมคุณเศรษฐาก็ไม่ได้อยู่ใน ไม่ได้อยู่ในสภาก็สามารถไอ้นี้ได้ ดูรู้สึกว่าเหมือนตอนนี้นะครับ ทางพรรครัฐบาลเนี่ย จะกลัวอะไรหรือเปล่าครับ จะกลัวจนขี้หดตดหายหรือเปล่าครับจะกลัวจนขี้ขึ้นสมองหรือเปล่าครับ อันนี้ก็แปลกนะครับเหตุการณ์เพิ่งผ่านมาได้1ปี นะครับ1ปีคุณอดิศรจำไม่ได้แล้วครับเลอะเลือนแล้วไงครับคุณอดิศรผมสงสัยมากเลยครับผ่านมาแค่1ปีเองจำเหตุการณ์นี้ไม่ได้แล้วเอาเรื่องนะครับที่เรียกว่าเฮ้ยตอนนั้นทำได้แล้วก็มาตอนนี้อยู่ในสภาโอ้โหคนละเรื่องกันเลยครับแย้งคนละประเด็นและแย้งคนละอย่างเลยครับวันนี้จะแย้งก็เอาเหตุผลที่มันสมเหตุสมผลนิดนึงนะ นะครับ สมเหตุสมผลนิดนึงนะครับ ยังไงนะครับก็อุตส่าห์เข้ามานะครับเป็นสสได้นะครับ อุตส่าห์ที่จะเข้ามาเป็นอยู่ฝ่ายรัฐบาลได้จากการที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชน ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังต่อประชาชนเมื่อไหร่ครับจะเลิกตบัดสัตย์ต่อประชาชนสักทีเมื่อไหร่จะเลิกนะครับที่จะไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนสักทีเมื่อไหร่จะทำตามคำพูดของตัวเองได้สักทีครับนะครับ อดิศรร่ายกรนะครับก่อนโหวตอุ๊งอิ๊งเนี่ยนายกรัฐมนตรีหญิงนะครับเป็นแพนำพาประชาชนจากกรณีที่พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนำโดยพรรคเพื่อไทยมีมติเสนอชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยขึ้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรลงมติในวันที่16สิงหาคมนั้นล่าสุดนะครับ16สิงหาคมนายอดิศรเพียงเกษสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยได้ร่ายกรนะครับผ่านแพลตฟอร์ม X ว่าเป็นแพนำพาประชาชนก้าวข้ามพ้นความทุกข์ยากนะครับสู่สุขสาร บนแสงทองนะครับส่องร่านะครับแพทองธารรุ่งอรุณนะครับเบิกบานพร้อมชัยโยขอต้อนรับนายกหญิง ที่อายุน้อยที่สุดนะครับของไทยแพทองธารชินวัตรนะครับอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับคุณแพทองธารจะอายุเท่าไหร่อะไรวุฒิภาวะเนี้ยเพราะผมไม่ได้ซีเรียสนี้แต่ผมเคยจำได้นะครับว่าคุณ อดิศรเพียงเกษเคยพูดคำว่าเณรจะมาเป็นเจ้าอาวาสได้ยังไงนะครับตอนที่นะครับเรื่องของคุณพิธาซึ่งคุณพิธาก็อายุมากกว่านะครับรู้สึกว่าความสามารถก็น่าจะมากกว่าด้วยหรือเปล่าแต่ตอนนั้นทำไมคุณอดิศรพูดอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้คุณอดิศรพูดอีกอย่างหนึ่งก็ต้องบอกว่าครับวันนี้คุณอดิศรนะครับไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับจำคำพูดของตัวเองให้ได้ครบถ้วนนะครับแม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่เนี่ยนะครับกรุณาไปดู digital footprint บ้างว่าสิ่งที่ตัวเองพูดอะไรไว้ไม่ใช่นะครับพูดแล้วพูดเลยถึงเวลาก็จำไม่ได้นะครับพูดไม่อยู่กับหลักรอยไม่อยู่กับร่องรอยอย่าเป็นคนแบบนี้ครับ จำคำพูดของตัวเองให้ได้บ้างครับฝากเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ